สรุปผลการดำเนินงาน กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี Premium กศน.ตำบลปทุมวาปี อำเภอสองดาว จังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.ตำบลปทุมวาปี สังกัด ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอสองดาว บริหารงานโดย นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอสองดาว กศน.ตำบลปทุมวาปี ตั้งอยู่ที่ศาลาประชาคม บ้านถ้ำติ้ว หมู่ที่สอง ตำบลปทุมวาปี อำเภอสองดาว จังหวัดสกลนคร รับผิดชอบโดย นางอุทุพร การบุตร ครูกศน.ตำบลปทุมวาปี กศน.ตำบลปทุมวาปี ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประชาชน และการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ในชุมชน กศน.ตำบลปทุมวาปี ได้ดำเนินการตามนโยบาย กศน.ต้นแบบ ห้า ดี Premium ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง Good Teacher ด้านวิชาการ กศน.ตำบลปทุมวาปี มีนักศึกษาภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หกสิบ คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของนักศึกษา มีวิธีการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับนักศึกษา มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ ปฏิทินพบกลุ่ม มีผู้เรียนไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีนักศึกษาที่คาดว่าจะจบเข้าทดสอบการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สิบสอง คน เข้าสอบ สิบสอง คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีนักศึกษาจบหลักสูตรการศึกษานอกระบบและการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ย้อนหลัง สี่ ภาคเรียน ลงทะเบียนคิดเป็น หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีสิทธิ์เข้าสอบ หกสิบ คน มีจำนวน สามร้อยเก้าสิบหก วิชา นักศึกษาเข้าสอบ สามร้อยสามสิบสอง วิชา คิดเป็น แปดสิบสามจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ มีผู้เรียนร้อยละแปดสิบ มี username และมี password ในการเรียนผ่านสถานีโทรทัศน์เพื่อการศึกษา อี ที วี การจัดการศึกษาต่อเนื่อง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรการทำสายคล้องแมสจากลูกปัด หลักสูตรช่างไม้ โครงการขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษาที่ยั่งยืน กิจกรรมส่งเสริมอาชีพ หลักสูตรการสานตะกร้าหวาย การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการเฝ้าระวังไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน โครงการจิตอาสาเพื่อพัฒนาแหล่งเรียนรู้ การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการศึกษาอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน บ้านหนังสือชุมชน จำนวน แปดร้อยห้าสิบ คน ห้องสมุดเคลื่อนที่จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ด้านที่สอง Good Page Best Page In กศน.ตำบลปทุมวาปีได้รับการสนับสนุนให้ใช้อาคารศาลาประชาคม บ้านถ้ำติ้ว เป็นอาคารอเนกประสงค์ วัสดุอุปกรณ์ครุภัณฑ์ มีความคงทนถาวร เป็นสัดส่วนและปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมที่สวยงาม ทำให้ผู้รับบริการรู้สึกเป็นมิตรสะดุดตาปลอดภัย มีชีวิตชีวา และมีความสุขในการใช้บริการ Good Activity กศน.ตำบลปทุมวาปี มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย มี Best Practice ชื่อว่า เอ็น เน็ต ก้าวหน้าสู่การพัฒนาผู้เรียน ด้านที่สี่ Good Partnership กศน.ตำบลปทุมวาปี มีการดำเนินงานการจัดทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้ และมีภาคีเครือข่าย เพื่อร่วมการจัดกิจกรรมทั้งในระดับพื้นที่ ระดับอำเภอ ร่วมกันวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ร่วมนิเทศประเมินผลการเรียนรู้ตลอดชีวิต Good Innovation กศน.ตำบลปทุมวาปี มีการจัดทำสื่ออุปกรณ์เทคโนโลยีที่มีนวัตกรรมที่เหมาะสม สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ นวัตกรรมอาชีพ ที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน เพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต กศน.ตำบลปทุมวาปี ขอขอบพระคุณ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอสองดาว สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดสกลนคร นักศึกษา พ่อค้าประชาชน หน่วยงานภาครัฐเอกชน ที่ร่วมกันสนับสนุนการศึกษาตลอดชีวิตให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลปทุมวาปีด้วยดีเสมอมา ขอขอบคุณค่ะ